ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับมาดูเหตุอาชญากรรมกันบ้างนะครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงครึ่งของวันนี้นะครับ
ผมได้ยิน 22/6 ไปอยู่ฝั่งนู้นเลยเมื่อกี้
มันมีเหตุแทงกันเจ็บที่บ้านหลังหนึ่งในซอย 62/2 คลองเตยเขตเทศบาลเมืองคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
ใช่ไหม สรุป 26/2 ไปวนอยู่ตรงนู้นเลยเมื่อกี้
ทางตำรวจฝ่ายสืบสวนสอบสวนและก็ฝ่ายปราบปรามของสภ.หาดใหญ่ไปทันทีเลยครับ ก็ทราบว่ามีคนถูกแทงบาดเจ็บ 2 คน คือนายชาอายุ 50 ปีเจ้าของบ้านถูกแทงด้วยอาวุธมีดใต้ราวนมซ้าย
แทงต่างคนต่างแทงเขาไง
2 แผล และก็นายกรอายุ 38 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนกันนะครับ
อ๋อ
ถูกแทงเข้าราวนมซ้าย 1 แผล ญาติได้แจ้งกู้ภัย พาตัวส่งโรงพยาบาลหาดใหญ่ ส่วนคนแทงนี่ชื่อว่านายเต้อายุประมาณ 20 ปี ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องของคนเจ็บทั้ง 2 คนครับ หลังแทงแล้วนี่ได้วิ่งหลบหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับมีดนะครับ แล้วก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงทะเบียนคอควายรอเรือกอไก่ 949 สงขลาไว้หน้าบ้านนะครับ สงสัยทั้งกลัวทั้งตกใจรีบไปก่อนเลยครับรถไรๆนี่ไม่เอาแล้ว ตำรวจก็สอบสวนภรรยาของนายชาเจ้าของบ้านนะครับ ก็ทราบว่าต้นสายปลายเหตุเรื่องนี้มาจากเรื่องผู้หญิงครับ ปกติแล้วนี่ทั้ง 3 คนก็สนิทสนมกันดีแล้วครับ แล้วก็มักจะมานั่งกินนั่งคุยกันที่หน้าบ้านหลังนี้เป็นประจำครับ แต่ว่าเมื่อ 2 วันก่อนนะครับ หลานสาวของนายชามาพักที่บ้านครับ พี่เต้มือมีดของเราก็ชอบก็จีบเลยครับ แต่ว่าหลงรักเขาข้างเดียวครับ ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย ทีนี้ก็พาลโกรธเขาครับ ไปด่าผู้หญิงเสียเสียหายหาย นายชาซึ่งเป็นน้านะครับ ก็ได้พูดเตือนไปว่าจะพูดจะจาอะไรครับ ก็ให้ช่วยให้เกียรติผู้หญิงด้วยนะครับ พี่เต้ก็โกรธสิครับ หญิงก็ไม่ชอบแถมยังถูกตำหนิ เมื่อคืนนี้ก็ทะเลาะกับนายชาทางแชทมาแล้วนะครับ แต่ว่า ก็ไม่รู้ครับว่าเคลียร์กันจบไม่จบครับ วันนี้ก็ตามมาถึงบ้านเลยครับ บุกเข้าไปในบ้านเรียกนายชาที่อยู่ในห้องให้ออกมา พอออกมาก็แทงสวนทันทีเลยครับ 2 แผลนายกรที่เข้ามาช่วยก็ถูกแทงไป 1 แผลด้วยนะครับ แล้วก็วิ่งหนีออกจากบ้าน หลังเกิดเหตุตำรวจชุดสืบสวนกำลังอยู่ระหว่างลงพื้นที่ติดตามตัวนายเต้มือมีดมาดำเนินคดีนะครับ พร้อมกับประสานญาติให้ช่วยติดต่อและก็พาเข้ามอบตัวกับตำรวจ อย่าให้เรื่องมันยุ่งยากไปกว่านี้นะครับถ้าหนีก็ยากครับยังไงตำรวจก็ตามจับได้อยู่ดี เข้ามอบตัวกับถูกตำรวจตามจับได้นี่ ในทางคดีมันคนละเรื่องเลยนะ